ไข่ดาวไม่สุกแต่รักเราสุกดี บางคู่ทะเลาะกันเรื่องความรัก แต่คู่นี้ทะเลาะกันเรื่องไข่ดาวควรสุกหรือไม่สุก แล้วจบด้วยการสั่งข้าวจานเดียวกัน ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไข่ดาวต้องไม่สุก ไข่แดงต้องเยิ้มๆถึงจะฟิน
ไม่สุกแล้วมันจะเลอะข้าว ไข่ดาวที่ดีต้องสุกทั้งใบ ไม่งั้นมันไม่เรียบร้อย
อ๋อ งั้นเธอคงชอบคนเรียบร้อยแบบไข่ดาวสุกๆมากกว่าฉันสินะ
เปล่าเลย ฉันชอบคนที่ทำให้ใจฉันเยิ้ม เหมือนไข่แดงไม่สุกมากกว่า
โอ้ยปากหวานแบบนี้ เดี๋ยวฉันสั่งไข่ดาวสองฟองเลย จะได้เยิ้มสองเท่า
งั้นฉันสั่งข้าวจานเดียวพอจะได้กินด้วยกัน
แต่ถ้าเธอแอบกินไข่แดงฉันนะ ฉันจะงอนยันพรุ่งนี้เลย
ไม่กล้าหรอก เพราะไข่แดงเธอสำคัญพอๆกับใจฉันเลยละ
<laughs> สรุปความป่วน ไข่ดาวจะสุกหรือไม่สุกไม่สำคัญ ถ้าใจเราสุขพร้อมกัน ความรักไม่ต้องปรุงเยอะ แค่มีไข่ดาวกับคนข้างๆ ก็อร่อยแล้ว <laughs>